รายงานตัวคนทางบ้านหน่อย ชื่อเสียงเรียงนาม
สวัสดีครับผมจักริดเทพพิชัยยุทธครับ
หรือว่ายุทธราชนะนะ
ครับผม
เป็นไงวันนี้พิกัดเท่าไหร่
วันนี้ต่อย สี่สิบเอ็ด กิโลครับ
เกี่ยวกับช่างฉลุยไหม
เฉลยครับ
ซ้อมอยู่ที่ใต้
ที่สุราษฎร์ธานีครับ
กี่วัน
ก็ฟิตซ้อมอยู่ สามสี่ อาทิตย์ครับ
ข้างสนามบินนะนะ
ครับผม
เราเป็นมวยฝีมือ
ครับ
คู่ต่อสู้เราเคยชกเขาไหม
ยังไม่เคยครับ
เห็นคิดว่าเราเรายาวกว่าหรือว่าเตี้ยกว่าหรือว่ายังไง
ก็เตี้ยๆกว่านิดนึง
เตี้ยกว่าน้ำหนักปล่อยๆเราเท่าไหร่
ประมาณ สี่สิบสามครับ
ล่าสุดชกไว้ที่
ที่ต่อยที่กองทัพอากาศครับ สามสิบเก้าจุดห้า
ก็ที่นี่เลย
ครับผม
เราเข้าอาการวันนั้นชนะใคร
ชนะโจโจ้ครับ
ชนะคนนี้เหรอโอ้วันนั้นได้ชนะคาเลยนี่ เขาอ่า คลางใจเริ่มมาชกกันใหม่
ครับ
รอบนั้นชกกี่กิโล
รอบนั้นต่อยสามสิบห้าเอ้ยสามสิบเก้าจุดห้า
วันนี้
วันนี้ต่อยสี่ไปเลย
สี่เอ็ดอันไหนดีกว่าคิดว่า
ก็ไว้ไฟนี้เดียว
ดีกว่านะ
ครับ
ร่างกงร่างกายไม่มีปัญหา
ไม่มีครับ
อ่ะล่าแล้วก็ก่อนหน้านี้สองไฟเป็นไงผลงาน
ก็ชนะมาด้วยเลยครับ
ชนะมากี่ไฟติดเนอะ
ก็หกไฟครับ
หกไฟติดนะราคาวันนี้นะขยับขึ้นมาจากกินนะ เขาไอไอโจโจ้มันมีอะไรสมมติมี
ต่อยน็อตไหมครับ
อ๋อวันนี้ตอนน้องใหม่ที่เห็นมันเป็นไงบ้าง
ก็เป็นมวยหนีๆหน่อยนะครับฝีมือครับ
ดูคลิปแล้วนะ
ดูแล้ว
อ่ะลูกหลานจากจังหวัด
สุราษฎร์ธานีครับ
สุราษฎร์ธานีว่าคนสุราษฎร์แฟนครับตัวประเทศเชียร์เลยวันนี้
บอกชาวสุราษฎร์ธานีด้วยครับวันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
ชัวร์
ครับช่วย
โอเคคนมา แนะนำตัว
สวัสดีครับนนท์ใหม่บางทีแอมไมเคิลครับหรือว่าอุรชา
วันนี้เจอกันจักริดนะ
ครับ
เคยชกเขาไหม
ไม่เคยครับ
เรายาวกว่าเขาหลายเซนเลยนะ
ครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
สี่สี่ครับ
วันนี้กี่กิโลช่าง
วันนี้สี่เอ็ดจุดสองครับ
เกินจุดสองซ้อมอยู่ไหนอะ
วออุรชาครับ
เสียฟิวนะกี่วันซ้อมมา
สามอาทิตย์ครับ
เราเป็นมวยมวยเข่าหรือฝีมือหรือว่าไง
ฝีมือครับ
ฝีมือจักริดนี่เขาก็ฝีมือนะ
ครับ
เราได้เปรียบความยาวอ่าล่าสุดชกไว้ที่
รังสิตครับ
เป็นไง
ชนะคะแนนครับ
แล้วก็อีกอีกไฟเป็นไง
ชนะคะแนนเหมือนกันครับ
ชนะมากี่ไฟติดแล้ว
หลายไฟต์แล้วครับ
หลายไฟล่าสุดที่ชกเท่าไหร่
ล่าสุดชกสี่สิบครึ่งครับ
วันนี้วันนี้ใหญ่ไปไหมหรือว่าไง
พอดีพอดีครับ
พอดีนะอ่าลูกหลานจากจังหวัด
สาแก้วครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อย
ก็ฝากเป็นแรงใจด้วยนะครับ เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอโชคดีครับ
ขอบคุณครับผม
โอเค